ช่อง Tam Jai To Day บทที่แปดสลับตัวคุณหนูไฮโซ ตอนที่หนึ่งร้อยแปดสิบ ตำนานแม่พระแห่งวังหลังตอนที่สิบสอง เข้ามาหอแรงงานเป็นวันที่สามซูหว่านยังคงเสพสุขกับการดูแลระดับลูกสะใภ้ตอนเย็นมีฝ่าบาทคอยปรนนิบัติติ้งข้างกายการใช้ชีวิตสุขสบายของครอบครัวเล็กๆนี้วังอี้ยังมองด้วยความอิจฉา แม่นางซูเจ้าเป็นสาวใช้อำนาจเลื่อนเหลือที่สุดในใต้หล้าแล้วแม้แต่ไทเฮาแห่งราชวงศ์ยังไม่อาจเอื้อมเลย น่าสงสารเหยียนอวีนั่วที่ร้อนใจอยากช่วยชีวิตซูหว่านจนนอนไม่หลับกินข้าวไม่ลงแม้แต่ผมยังไปร่วงกำใหญ่ ตามการคาดการณ์ของซูหว่านอิงตามนิสัยของเหยียนอวีนั่วการจะรวบรวมเงินได้ห้าร้อยตำลึงเงินคงเป็นเรื่องยาก ดังนั้นเธอจึงรอนางอยู่ที่หอแรงงานมาสองสามวันแล้วเพียงแต่ซูหว่านคิดไม่ถึงว่าบ่ายวันที่สามเฉินจีจะนำเงินห้าร้อยตำลึงเงินเร่งรุดเข้ามา ไปหมัวหมัวรับเงินแล้วแน่นอนว่าต้องตกปากรับคำดูแลซูหว่านเป็นอย่างดีเฉินจีก็แอบบอกว่าอีกสองวันจะมีคนมาเยี่ยมซูหว่าน รับเงินคนอื่นก็ต้องช่วยเขาแก้ปัญหาสิ ไปหมัวหมัวย่อมต้องรับปากตามคำขอของเฉินจีเมื่อส่งเฉินจีกลับ ไปหมัวหมัวมองตั๋วเงินห้าร้อยตำลึงเงินว่าเป็นทั้งความทุกข์และความสุขในคราวเดียวกันเงินเป็นของดีแค่เงินนี้นางไม่กล้าฮุบไว้คนเดียว แม่นางซู ตอนไปหมัวหมัวมาถึงห้องของซูหว่านซูหว่านกำลังนอนกลางวันหลังท้องอิ่ม ตอนนี้เธอยังพักอยู่ในห้องเล็กแสนโกโรโกโสแต่ว่าบนตั่งเตียงเป็นหมอนหยกและผ้าแพรพรมขนสัตว์ดีเทียบได้กับตั่งเตียงของกุ้ยเฟย ไปหมัวหมัวท่านมีธุระหรือ ซูหว่านมองไปหมัวหมัวด้วยดวงตาพร่าเลือนแต่เท่าไปยิ้มพลางยื่นตั๋วเงินมาข้างหน้าซูหว่านแม่นางซูหว่านเฉินกงกงส่งมาให้ เจ้าเก็บไว้ให้ดี เฉินจีส่งมาเหรอเห็นตั๋วเงินห้าร้อยตำลึงใหม่เอี่ยมดวงตาซูหว่านเป็นประกายวิบวับ เหยียนอวีนั่วรวมเงินได้เร็วขนาดนี้เชียวเหรอไปยืมใครมานะใครสอนเธอกัน ซูหว่านไม่เชื่อว่าด้วยนิสัยของแม่พระเหยียนจะยืมเงินมาได้ราบรื่นรวดเร็วขนาดนี้ต้องมีคนแนะนำอะไรเธอแน่ ใครกันนะเหยียนอวีชิงเหรอ แม่นางซู เห็นสายตาซับซ้อนเงียบงันของซูหว่านไปหมัวหมัวลังเลแต่ก็ยังเป็นฝ่ายเปิดปากเอ่ยว่าวันนี้ตอนกลางวันมีคนลับๆล่อๆอยู่นอกลานหอแรงงาน บ่าวถามคนรับใช้ที่เข้าออกแล้ว คนผู้นั้นเหมือนจะสืบถามข่าวคราวของท่านบ่าวกำชับคนไว้เรียบร้อยแล้วทุกเรื่องเกี่ยวกับท่านห้ามรั่วไหลออกไปแม้แค่คำเดียว โอ้ ได้ยินคำของไปหมัวหมัวแล้วซูหว่านยิ้มเล็กน้อยคนที่ทำตัวลับๆล่อๆนั่นแน่นอนว่าคือหวานซินคิดไม่ถึงว่านางจะมาจริงๆแต่ซูหว่านไม่มีกระใจมาเอ้อระเหเล่นอุบายในวังหลวงหรอกหมัวหมัวท่านจัดการข้าย่อมวางใจอยู่แล้ว ซูหว่านพูดพลางยกมือขึ้นนำตั๋วเงินห้าร้อยยัดเข้ามือไปหมัวหมัวหลายวันนี้ลำบากไปหมัวหมัวแล้วเงินแค่นี้ถือว่าเป็นค่าเหนื่อยของท่านแล้วกัน ขอแค่หมัวหมัวตั้งใจทำงานข้าย่อมไม่ปฏิบัติต่อหมัวหมัวไม่ดีแน่นอน ข้าขอบใจแม่นางซูหว่าน น้ำเสียงไปหมัวหมัวดูเหมือนซาบซึ้งโอ้โหห้าร้อยตำลึงเชียวนะต่อให้เป็นเหล่าเหมยเหรินกุ้ยเหรินในวังก็ไม่มีทางถูกตบรางวัลทีเดียวมากมายขนาดนี้ แม่นางซูหว่านคนนี้ไม่ใช่คนธรรมดาคราวนี้บ่าวมีโชคครั้งใหญ่แล้ว ไปมัวมัวออกมาจากเรือนของซูหว่านอย่างเปี่ยมสุขอารมณ์ดีเบิกบานยิ่งนักเพียงแต่นึกไม่ถึงว่าวันนี้นางจะมีดวงมั่งคั่งงอกเงยขนาดนี้เพิ่งกลับถึงประตูห้องตัวเอง ไปมัวมัวก็เห็นขันทีน้อยจากกรมวังกำลังยิ้มระรื่นอยู่หน้าประตูตัวเอง ไปมัวมัวสินะขอรับบ่าวคือเสี่ยวซุ่นจือจากกรมวัง เสี่ยวซุ่นจือยิ้มพลางส่งถุงผ้าปักให้ไปมัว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 วันนี้บ่าวมาส่งของเดือนนี้ให้กับหอแรงงานแล้วก็สิ่งนี้ด้วย เสี่ยวซุ่นจือควักจดหมายหนึ่งฉบับออกมาจากแขนของตัวเองต่อจากจดหมายฉบับนั้นก็ควักตั๋วเงินมาอีกฉบับเป็นเงินจำนวนหนึ่งร้อยตำลึง นี่คือ ไปมัวมัวสีหน้าเปลี่ยนสีไปเล็กน้อยที่จริงในใจคาดเดาไว้แล้ว หอแรงงานของมัวมัวหมู่นี้มีเด็กใหม่มาใช่ไหม เสี่ยวซุ่นจือยัดจดหมายกับตั๋วเงินลงฝ่ามือไปมัวมัวขุนนางท่านหนึ่งฝากให้แม่นางคนนั้นรบกวนไปมัวมัวด้วย บนจดหมายไม่ได้ระบุชื่อไว้และไม่ได้บอกว่าให้ใครแต่ไปหมัวหมัวได้ยินคำพูดของเสี่ยวซุ่นจือแล้วก็รู้เลยว่ามอบให้กับซูหว่านกงกงวางใจได้เรื่องนี้บ่าวรู้ว่าต้องทำอย่างไร ไปหมัวหมัวพูดกับเสี่ยวซุ่นจืออย่างเกรงใจอีกไม่กี่ประโยค จนกระทั่งส่งเขาออกจากประตูของหอแรงงานไปหมัวหมัวถึงถอนหายใจกลับเข้าไปห้องของซูหว่าน เมื่อซูหว่านได้เห็นไปหมัวหมัวกลับมาอีกก็ประหลาดใจเล็กน้อยหมัวหมัวท่านยังมีธุระหรือ แม่นางซูจดหมายกับตั๋วเงินฉบับนี้เป็นของท่าน ไปหมัวหมัวยื่นจดหมายกับตั๋วเงินให้ซูหว่านซูหว่านกลับแค่รับจดหมายฉบับนั้นไปด้วยความฉงนใจไม่ได้หยิบตั๋วเงินในมือเธอไป ไปหมัวมัวเก็บอาการหางตาหางคิ้วกลับฉายแววปิติยินดี จดหมายฉบับนี้คือ ซูหว่านฉีกจดหมายเปิดดูอย่างรวดเร็วด้านในมีเพียงจดหมายหนึ่งฉบับทว่าตัวอักษรด้านบนกลับแข็งแกร่งและทรงพลังมาก เซินเฉิงเป่ย ซูหว่านมองจุดลงนามเป็นตราประทับชื่อของเซินเฉิงเป่ยพลันตระหนักรับรู้ว่าตัวเองลืมพระเอกตัวจริงคนนี้ไปได้อย่างไรกัน ที่แท้ข่าวที่ห้องพระภูษาเกิดเรื่องได้แพร่งพรายออกไปเวลานี้เองในเนื้อเรื่องเดิมควรเป็นเซินเฉิงเป่ยกับซูหว่านนอรู้จักกันหลังจากนั้นเป็นส่วนหานแดงสื่อรักแต่ยังไม่ทันรอให้เซินเฉิงเป่ยเขียนจดหมายห้องพระภูษาก็เกิดเรื่องเสียก่อนและได้ยินเรื่องห้องพระภูษาจากกององครักษ์เซินเฉิงเป่ยร้อนใจฝากให้คนไปสืบถามสองวันถึงรู้ว่าซูหว่านถูกส่งไปหอแรงงานยังดีที่ตระกูลเซินนั้นนับว่าร่ำรวย เซินเฉิงเป่ยรีบนำเงินหนึ่งร้อยตำลึงแนบจดหมายหนึ่งฉบับวานให้คนของกรมวังนำไปส่งที่หอแรงงาน สามารถจ่ายเงินหนึ่งร้อยตำลึงได้ในคราวเดียวคนคนนี้นับว่ามีความตั้งใจ จดหมายของเซินเฉิงเป่ยสั้นกระชับในจดหมายเขาเล่าสถานการณ์ช่วงนี้ของตัวเองคร่าวๆหลังจากนั้นก็บอกว่าตัวเองจะหาทางเคลื่อนไหวช่วยซูหว่านออกมาให้เธอทนรอสักสองสามวัน เก็บจดหมายแล้วซูหว่านพิงตั่งและรีตาลง ตอนนี้พระเอกนางเอกก็ประจำตำแหน่งแล้วตัวประกอบหญิงใจทะเยอทะยานตัวประกอบชายก็พร้อมเข้าประจำที่ทุกเมื่อพวกเราก็มาเริ่มละครเพลงเถอะ ใครจะเอาชนะใครได้กันแน่ไม่ว่าตัวเองจะพ่ายแพ้ถอยร่นหรือท่านพระแม่จะเดินสู่เส้นทางมืดพวกเราก็มาดูตอนจบละครฉากใหญ่นี้ก็แล้วกัน ไปหมัวหมัว ไม่รู้เมื่อไหร่สายตาของซูหว่านจ้องมองไปหมัวหมัวอีกครั้ง เมื่อได้ยินเสียงซูหว่านไปหมัวหมัวรีบฉีกยิ้มถลาเข้ามาแม่นางซูมีเรื่องอันใดจะสั่งหรือ ใครๆต่างพูดว่ามีเงินเงินก็สามารถใช้ผีให้โม่แป้งได้ตอนนี้ไปหมัวหมัวถูกซูหว่านซื้อตัวไว้เป็นที่เรียบร้อย นางย่อมวิ่งตามม้าตัวนำ เจ้าหาทางไปแจ้งเฉินจี ก็บอกเขาว่ามะรืนนี้เป็นโอกาสอันดีให้เขาพาคนมาพบข้า ซูหว่านต้องการเตรียมตัวนิดหน่อย นางต้องทำให้ตัวเองดูอนาถที่สุดเท่าที่จะทำได้ต้องโจมตีพระแม่เหยียนให้ถึงตายทำให้ชั่วชีวิตนางไม่อาจลืมพี่สาวน้องสาวคนนี้ที่ต้องตรากตรำทรมานเพราะนางแบบนี้การแสดงของซูหว่านในวันข้างหน้าถึงจะบรรเลงได้ดียิ่งขึ้น บ่าวเข้าใจแล้ว ได้ยินคำกำชับของซูหว่านไปหมัวมัวออกแรงพยักหน้าทันทีเรื่องนี้ง่ายมากนางต้องจัดการอย่างเหมาะสมแน่นอน ห้องพระภูษา ตอนเฉินจีได้รับข่าวคราวที่คนของไปหมัวมัวส่งมาเขาก็เพิ่งกลับถึงห้องพระภูษาพอเข้าประตูก็เห็นเหยียนอวีนั่วกับสวีปิงเย่จะออกไปด้วยกัน เฉินจีรีตาชั้นเดียวลงมองสวีปิงเย่หลายครั้งยายเด็กคนนี้แค่ดูก็รู้ว่าเป็นพวกอยู่ไม่สุขอืมเขาไม่ชอบ เฉินกงกง เหยียนอวีนั่วและสวีปิงเย่ที่กำลังจะออกไปพร้อมกับผ้าปักได้พบเฉินจีที่หน้าประตูก็เดินมาข้างหน้าและทำความเคารพอวีนั่ว เจ้ามานี่สิ ข้ามีเรื่องจะพูดกับเจ้า เฉินจีโบกไม้โบกมือให้กับเหยียนอวีนั่วเหยียนอวีนั่วรีบวิ่งไปอย่างกังวลใจเฉินกงกง หรือทางเสี่ยวหวานมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือ ยามนี้เหยียนอวีนั่วอดไม่ได้ที่จะคิดถึงซูหว่านอีกแล้วบ่ายนี้เพิ่งส่งเงินไปอีกฝ่ายคงไม่เปลี่ยนใจเร็วขนาดนี้หรอกนะ เป็นเรื่องของซูหว่านแต่เป็นข่าวดี เฉินจีเห็นเหยียนอวีนั่วท่าทางร้อนรนก็ไม่อ้อมค้อมแล้วถ่ายทอดคำพูดของไปหมัวมัวกับนางมะรืนนี้ตอนกลางวัน เจ้าเก็บข้าวของข้าจะพาเจ้าไป จริงหรือ เหยียนอวีนั่วได้ยินคำพูดของเฉินจีดวงตาเป็นประกายขึ้นทันทีเฉินกงกงขอบคุณท่านมากจริงๆแล้วก็ข้าข้าพาคนไปอีกสองคนได้หรือไม่ หืม ได้ยินคำพูดของเหยียนอวีนั่วแล้วตาลุกวาวเฉินจีลังเลเล็กน้อยเมื่อคิดถึงว่าไปหมัวหมัวไม่ได้กำหนดจำนวนคนอีกอย่างทางหอแรงงานทั้งสกปรกทั้งวุ่นวายมีแต่พวกสมองไม่ปกติถึงจะยินดีไปที่แบบนั้นโอ้ถุยถุยเฉินจีด่าอยู่ในใจว่าโง่เหลือเกินหลายวันมานี้ตัวเองก็ชอบออกไปที่นั่นไม่ใช่หรืออย่างไร ฟาบาทที่ชอบไปที่นั่นก็โดนลูกหลงด้วย ระวังถูกกระสุนบวกหนึ่ง ก็ได้ก็ได้ เฉินจีเห็นเหยียนอวิโนทางระมัดระวังอดไม่ได้ที่จะโบกไม้โบกมือฮื้อตัวเองเป็นคนใจอ่อนเกินไป คนนับไม่ถ้วนที่เฉินจีแทงข้างหลังแกใจอ่อนกับผีน่าสิ ที่จริงนี่อาจเป็นผลกระทบจากรัศมีของนางเอกเลี้ยวซืออีที่เข้มงวดกับผู้คนเสมอกลับดูแลเหยียนอวีนั่วเป็นพิเศษและเฉินจีที่ปากร้ายแต่ใจดีมาตลอดเมื่อเผชิญหน้ากับเหยียนอวีนั่วก็ตอบรับคำขอเสมอ ช่อง Tam Jai To Day บทที่แปดสลับตัวคุณหนูไฮโซ ตอนที่หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด วันที่อากาศอบอุ่นเวลากลางวัน เหยียนอวีโน่พาสวีปิงเย่และเหยียนอวีชิงตามที่นัดกันไว้ก่อนหน้านี้เดินตามเฉินจีถึงหน้าประตูหอแรงงานเพราะว่าเฉินจีนัดไปหมัวหมัวจึงยืนรอนอกประตูหอมาพักใหญ่ๆหมัวหมัว เฉินจียิ้มให้กับไปหมัวหมัวพวกเด็กๆล้วนเป็นศิษย์พี่ศิษย์น้องกับซูหว่านให้พวกนางเข้าไปด้วยกันคงไม่เป็นไรกระมัง เฮ้อจริงๆแล้วไม่ได้หรอกนะ ไปหมัวหมัวแกล้งทำหน้าเจือนแต่ว่านะเมื่อเฉินกงกงออกปากแล้วบ่าวก็แค่ช่วยรักษาหน้าไว้ตอนนี้ในลานมีคนไม่มาก ซูหว่านก็เพิ่งจะกลับมา พวกเจ้าเข้าไปดูนางเถอะแต่ต้องรีบหน่อยนะ เย่เหมยเจ้าพาพวกนางเข้าไปพบซูหว่านสิ เย่เหมยเป็นคนรับใช้ที่ไปหมัวหมัวไว้วางใจ เมื่อได้ยินคำสั่งของไปหมัวหมัวก็จะรีบรับคำสั่งทันทีพี่สาวตามข้า เมื่อดูตามอายุแล้วอายุของเย่เหมยจะมากกว่าพวกเหยียนอวีโน่พอสมควรแต่วังหลังเป็นสถานที่ค่อนข้างให้ความสำคัญกับตำแหน่งและศักดินาเวลาอยู่ต่อหน้านางข้าหลวงที่มียศศักดิ์สูงเหล่านี้คนของหอแรงงานต้องใช้คำว่าพี่สาวเรียกแทนชื่อของฝ่ายตรงข้าม เนื่องจากซูหว่านพักอยู่ด้านในสุดของสถานที่แห่งนี้ ดังนั้นเย่เหมยพาทุกคนเดินผ่านเกือบทั่วหอแรงงานเมื่อเห็นใบหน้าซีเซียวของเหล่านางง้าหลวงในหอแรงงานเหยียนอวีชิงและสวีปิงเย่ต่างพากันนิ้วหน้าสีหน้าของเหยียนอวีนัวยิ่งไม่สบายใจแม่นางเย่เหมยซูหว่านทำอะไรที่หอแรงงานแห่งนี้หรือลำบากหรือไม่ เหยียนอวีนัวทนไม่ได้จึงแอบถามสภาพปัจจุบันของซูหว่าน นางต้องรู้ให้ได้ว่าซูหว่านอาศัยอยู่ที่นี้เป็นอย่างไรบ้างแต่เมื่อเย่เหมยได้ยินคำพูดของนางเย่เหวยทำได้เพียงหัวเราะขมขื่นพี่สาวท่านนี้งานในหอแรงงานที่พวกเราทำล้วนเป็นงานชั้นต่ำและยากลำบากที่สุดแล้ว ผู้ที่มาใหม่ปกติแล้วจะต้องเก็บกวาดอุจจาระทำความสะอาดห้องน้ำตำหนักสามและกวาดใบไม้ของตำหนักหกสรุปก็คือ ชีวิตไร้ค่านี้ไหนเลยจะมีสิทธิ์พูดถึงความลำบากอะไรนั่นเล่า พอได้ยินคำพูดของเย่เหมยเหยียนอวีนวดถึงกับหน้าซี่ส่วนเหยียนอวีชิงกับสวีปิงเย่สบตากันชั่วครู่จนรู้สึกได้ถึงความหนาวเย็นหอแรงงานนี่นั้นเป็นสถานที่ไม่ควรมีใครมาอาศัยจริงๆถึงแล้วเจ้ากะ เวลานี้เย่เหมยหยุดอยู่ที่หน้าห้องที่ทรุดโทรมมากห้องหนึ่งนี่คือห้องของซูหว่าน นางเป็นคนสุดท้ายที่มาที่นี้จึงได้อยู่ห้องทั้งไกลทั้งแย่ที่สุด พวกท่านเตรียมใจให้ดีก่อนเข้าไปเถิด ในขณะที่พูดอยู่เย่เหมยมองทั้งสามคนด้วยสายตาล้ำลึกก่อนที่จะส่ายหัวแล้วเดินจากไป ท่านพี่ มองประตูไม้ที่ทั้งเก่าและชำรุดนั่นเหยียนอวีดึงแขนเสื้อของเหยียนอวีนั่วไว้โดยไม่รู้ตัว เหยียนอวีนั่วสูดลมหายใจเข้าอย่างเต็มแรงก่อนที่จะกล่าวอาออกไปและเปิดประตูไม้นั่นออก แอดประตูบานนั้นเปิดออกพร้อมกับมีฝุ่นฟุ้งกระจายจนทำให้พวกนางอยากจะสำลัก แค่แค่สวีปิงเย่ที่อยู่ขวาสุดถึงกับไอออกมาเพราะสำลักฝุ่นกระจายไปทั่วและเสียงไอของนางทำให้คนในห้องตกใจ พี่วีโน่พวกท่าน พวกท่านมาได้อย่างไรกัน ภายในห้องแคบมาก นอกจากเตียงไม้ทั้งเก่าที่อยู่ชิดผนังและมีเพียงโต๊ะกับเก้าอี้ที่ไม่สมประกอบชุดหนึ่งเท่านั้น ขณะที่ซูหว่านกำลังก้มหัวทานยาให้ตนเองอยู่บนเตียงไม้เธอได้ยินเสียงจากหน้าประตูถึงกับตกตะลึงเมื่อเห็นทั้งสามคน เสี่ยวหวาน เหยียนอวีนั่วสบตากันกับซูหว่านทันใดนั้นขอบตาของนางก็แดงก่ำ ซูหว่านที่อยู่เบื้องหน้าทั้งความสวยงามและแข็งแรงเมื่อวันก่อนอยู่ที่ไหนกัน ตอนนี้เธอสวมใส่ชุดบางๆขาดขาดที่บ่าวเขาสวมใส่กันทรงผมเธอทั้งแห้งและยุ่งเหยิงใบหน้าที่ทั้งขาวและเรียวสวยวันนี้กลับซีดเหลือง เสี่ยวหวานคอของเจ้าเป็นอะไร สายตาของเหยียนอวิโนมองซูหว่านตั้งแต่หัวจรดเท้าพบว่ามีรอยเขี้ยนยาวๆตรงบริเวณคอของเธอเลือดที่อยู่บนบาดแผลเริ่มแข็งตัวแล้วได้เห็นรอยบาดแผลซึ่งยาวมากๆรอยนั้นเหยียนอวีนัวก็วีดร้องออกมาทันใด ส่วนสวีปิงเย่ที่อยู่ด้านหลังถึงกับหันหน้าหนีเมื่อเห็นบาดแผลของซูหว่าน พวกพี่อย่ากังวลเลยนะ ซูหว่านพอใจกับท่าทีของเหยียนอวีนัวมาก เธอส่งยิ้มอ่อนแรงให้กับเหยียนอวีนัวนี่เป็นรอยบาดแผลที่ข้าทำงานไม่ระมัดระวังเมื่อตอนเช้าหน้านี้ไม่เป็นไรเลย ช่วงนี้ข้าได้รับบาดเจ็บบ่อยมากเดียวสักพักก็ชินแล้วล่ะ ซูหว่านพูดพลางใช้ยาที่ตัวเองถืออยู่ทาไปที่บาดแผลอีกครั้งความเจ็บปวดในช่วงเสี้ยวนาทีนั้นทำให้สีหน้าของเธอซีดเผือดพร้อมกับหน้าผากของเธอมีเหงื่อคล้ายหยดน้ำไหลอาออกมา เสี่ยวหวานพี่ช่วยเจ้าทายานะ เหยียนอวีนัวเห็นว่าซูหว่านทานยาด้วยตัวเองไม่สะดวกนักนงอดไม่ได้ที่จะพูดขึ้นพลางรีบเดินไปข้างหน้า ส่วนเหยียนอวีชิงและสวีปิงเย่ที่อยู่ข้างหลังต่างมองหน้ากันแล้วจึงพากันเดินมาที่หน้าเตียงทั้งสามคนช่วยกันทานยาให้ซูหว่านเสร็จเรียบร้อยเหยียนอวีชิงหยิบผ้าเช็ดหน้าที่สะอาดออกมาแล้วพันแผลให้กับซูหว่าน หลังจากพันแผลให้ซูหว่านเสร็จแล้วเหยียนอวีนวดจับมือซูหว่านที่ปลายเตียงอย่างทนไม่ได้เสี่ยวหว่านพี่ขอโทษนะ เจ้าต้องมาลำบากแบบนี้เพื่อข้าเจ้าวางใจเถอะข้าจะต้องหาวิธีช่วยเจ้าออกไปให้ได้จะต้องช่วยเจ้าออกไปให้ได้อย่างแน่นอน เหยียนอวีนัวข้าเชื่อใจพี่นะพี่เปรียบเสมือนเป็นพี่สาวฉันคนหนึ่งเป็นคนที่ข้าสนิทที่สุดณวังหลังแห่งนี้แล้วยังมีอวีชิงด้วย สายตาของซูหว่านค่อยๆมองไปที่เหยียนอวีชิงและสวีปิงเย่ อวีชิงและปิงเย่ล้วนเป็นคนที่ดีเหมือนกัน ข้าดีใจมากจริงๆที่ได้รู้จักกับทุกคน พี่เสี่ยวหวานนี้เป็นสิ่งที่พวกเราควรทำ เหยียนอวีนั่วยังไม่ทันได้พูดอะไรสวีปิงเย่ก็เดินไปจับมือซูหว่านแน่นแม้ว่าตอนนี้ฉันยังเป็นแค่นางกำนัลเล็กๆที่กองพระภูษาแต่ว่าพี่เสี่ยวหวานฉันกับพี่เหยียนนั่วจะช่วยกันคิดหาวิธีช่วยพี่ออกไปนะพี่ต้องรอพวกเรานะ อืม เมื่อซูหว่านได้ยินคำพูดของสวีปิงเย่ดวงตาของซูหว่านฉายประกายและพยักหน้าลงอย่างแน่วแน่ เหยียนอวีชิงที่ขยับปากพูดอยู่หลายคล้ายทว่าถูกสวีปิงเย่แย่งพูดตลอด เธอทำได้แค่เพียงอยู่ข้างหลังอย่างเบื่อหน่ายพลางมองไปที่สวีปิงเย่อย่างซับซ้อน ทั้งสี่พี่น้องไม่ได้คุยอะไรกันมากนักไปหมัวหมัวส่งคนให้มาเรียกซูหว่านกลับไปทำงานต่อ เมื่อเห็นร่างบางของซูหว่านเดินโซซัสโซเซพร้อมถังไม้ขนาดใหญ่เงาของเธอก็ตรึงลึกเข้าไปในใจของเหยียนอวีนัวมากยิ่งขึ้น สิ่งที่เรียกว่าพี่น้องก็เป็นแบบนี้แหละที่จะไม่ยอมให้ใครมารังแกนางได้และเป็นพี่น้องที่มีความจริงใจต่อกันและกัน เสี่ยวหวานชาตินี้ ข้าเหยียนอวีนัวจะจดจำคุณงามความดีของเจ้าไว้และจดจำว่าเจ้าคือพี่น้อง ใจลึกๆของเหยียนอวีนัวที่สาบานว่าต้องตอบแทนซูหว่านให้ได้ สายตาของของเหยียนอวีนัวก็แน่วแน่ขึ้นตอนที่จะเดินจากไป นางก็หาวิธีเพื่อช่วยซูหว่านออกมาและจะต้องหาหนทางให้ได้อย่างแน่นอน หลังจากที่พวกเธอเดินจากไปซูหว่านกลับมาที่ห้องของตัวเอง ส่วนถังไม้ที่หนักขนาดนั้นก็ถูกเย่เหมยยกไปแล้วก่อนหน้านี้แล้วไปหมัวมัวเห็นบาดแผลที่เลือดซึมอยู่ตามร่างกายของซูหว่านแม่นางซูหว่านจะให้คนไปเรียกขันทีวังมาหรือไม่ ในสายตาไปของมัวมัวแม่นางคนนี้ไม่ได้เป็นหญิงที่สูงศักดิ์แต่ยังมีค่ามากกว่าคำว่ายศศักดิ์เสียอีกซึ่งนางเป็นหญิงสาวที่คิดจะทำร้ายตัวเองก็ทำร้ายตัวเองได้แบบนี้ไปหมัวมัวก็เป็นครั้งแรกที่ได้เห็นเหมือนกัน หากพูดถึงสตรีในวังหลังที่กระทำด้วยวิธีแบบนี้ได้คงนับไม่ถ้วนเลยล่ะ แต่พวกนางล้วนไม่ค่อยมีเหตุผลถึงขึ้นไร้สาระเลยก็ว่าได้หรือไม่ก็หาวิธีการใส่ร้ายป้ายสีผู้อื่นจะมีสักกี่คนที่กล้าจะทำร้ายตัวเอง ร่างกายของพวกนางยังมีค่าอยู่ไงล่ะ ไม่ต้องเรียกขันทีหวังแล้วไปหมัวหมัวช่วยฉันไปเอายาแก้ปวดที่สำนักหมอหลวงมาก็พอแล้วล่ะ ซูหว่านเอียงคอมองแผลตัวเองที่บริเวณลำคอบาดแผลยาวมากเป็นเพราะเลือดไหลเยอะจึงดูน่ากลัวมาก แต่จริงๆแล้วบาดแผลนั้นไม่ได้ลึกอะไรตอนที่ซูหว่านลงมือทำร้ายตัวเองได้คิดไว้เรียบร้อยแล้วว่าบาดแผลที่เลือดไหลเยอะออกมาแบบนี้นอกจากทำให้รู้สึกว่ามันจะรุนแรงมากมันแค่ทำให้ทิ้งรอยแผลเป็นทางยาวน่าเกลียดไว้เท่านั้นเอง ซูหว่านต้องใช้รอยแผลนี้เตือนเหยียนอวีนัวทำให้เธอรู้ว่าตัวเองผ่านมาอะไรบ้างด้วยลักษณะนิสัยของเหยียนอวีนัวที่เหมือนแม่พระเอาเสียมากๆทั้งชีวิตนี้นางคงหนีไปไหนไม่พ้น แน่นอนว่าเป้าหมายของซูหว่านไม่ได้ต้องการให้เหยียนอวีนัวมาเป็นคนรับใช้กับเธอเธอแค่ก็ต้องการให้เหยียนอวีนัวเจออุปสรรคเอาชนะความลำบากนี้เพื่อตนเองและพร้อมบุกน้ำลุยไฟ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ